สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวมีน ชาวมีนเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุค่ะก็เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง บริวารต่างๆ แต่ส้มมองแบบนี้ว่าด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนการเงินคืออังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มมองว่าในระดับจิตใจของชาวมีนจะขยันมากนะ ขยันทุ่มเทมากในช่วงนี้ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาเนี่ยนะส้มมองว่าในเรือนพันธุเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจของคุณนะเกี่ยวข้องกับเบื้องลึกของจิตใจอะส้มมองว่าคุณขยันมาก ต้องการที่จะทำงานหาเงิน คือเขาเรียกว่าทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยคือ คือทุ่มเทมากๆ เพื่องานเพื่อเงินนะคะในช่วงนี้ ในเรื่องของงานนะคะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะก็เอ่อมาอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องอีกเช่นเดียวกันนะคะนะซึ่งส้มก็มองว่าในเรื่องของงานเนี่ยก็ในเรื่องงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารอะไรต่างๆนะคะการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยนะนะคะสิ่งที่ยังต้องระวังก็เหมือนเดิมด้วยความที่มีราหูอยู่ในเรือนชะตาคุณ ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์อินฟูหรือดาราอันนี้ส่งผลดีมากงานออนไลน์ด้วย อันนี้ดีปังนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศปังมากยังปังอยู่อย่างต่อเนื่องนะต้องบอกแบบนี้ แต่งานอื่นๆก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีออกๆเข้าๆบ้าง หรือคุณเองอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการทำงาน เปลี่ยนรูปแบบเพื่อแก้เคล็ดตรงนี้นะอ่าเปลี่ยน อ่าจัดโต๊ะใหม่อะไรประมาณนี้เพื่อแก้เคล็ดตรงนี้เนาะนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของไพ่นะคะ เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อน ใบแรกขึ้นไพ่แปดเหรียญนะคะ ขยันจริง งานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะคะ แล้วก็การเขียนต่างๆ งานเบื้องหลัง งานเขียนดีมาก ดีมากๆ คุณทุ่มเท คุณละเอียดนะคะแม้ว่าในบางคนสภาพการทำงานในช่วงนี้จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะเนี่ยค่ะ The Hierophant หัวกลับ ผู้ใหญ่อาจจะทำให้อึดอัดใจ อืม มีความอึดอัดใจบางอย่างในเรื่องของการทำงาน แต่คุณไม่หยุดทำเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาต้านคุณได้ ไม่มีอะไรมาต้านความขยัน ความมุ่งมั่นที่จะทำให้ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จได้ ไม่มีอะไรมาต้านได้ ผู้ใหญ่ไม่รักไม่เป็นไร ทำให้อึดอัดใจไม่เป็นไร ทำงานอย่างเดียว พิสูจน์ด้วยผลงานอย่างเดียว ต้องบอกแบบนี้เลย พิสูจน์ด้วยผลงาน นะคะ และโฟกัสในเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวจริงๆ นะ เด็กถือเหรียญหัวกลับ คุณมีไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะทำ แต่ยังไม่ได้บอกใคร มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ เยอะแยะไปหมด ต้องบอกแบบนี้นะ เจ้าไอเดีย เจ้าความคิด หาเงินเก่ง ทำงานหาเงิน คือช่วงนี้จิตใจทำงานหาเงินเก่งมากเลยอะ น่าชื่นชมนะ ชาวมีนคือคุณน่าชื่นชมมาก ทำงานก็เพื่อเก็บเงิน เพราะ เราไม่รู้ว่า ไอ้ความมั่นคงในเรื่องของงานมันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน คุณเลยค่อนข้างขยันมากๆ ขยันเมื่อมีโอกาสเมื่อมีแรงกำลัง ชาวมีนคิดแบบนี้ เดทนะคะ ใจสู้สุดๆ ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้คือใจสู้สุดๆ นะคะ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศดีมากๆ ดีมาก นะคะ เนี่ยค่ะ โอกาส หนึ่งถ้วย โอกาสเกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ เกี่ยวกับธุรกิจการดีลกับชาวต่างชาติดีมาก งานออนไลน์ดีมาก จะมีโอกาสใหม่ ที่คุณรอคอย งานใหม่โปรเจกต์ใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ ส้มมองว่าน่าจะหลังวันที่สิบแปดอะ หลังวันที่สิบแปด แล้วมันจะดี มันจะดีนะ มันจะโฟลว์กว่า เอ่อ เปิดก่อนหน้าวันที่สิบแปดอะ ส้มบอกแบบนี้เลย นะคะ มันจะโฟลว์กว่า อืม นะคะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ดีมาก หลายคนนะคะ จบกับธุรกิจเก่า เรื่องราวเก่าๆ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบในการทำธุรกิจหรือการทำงาน มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานก็ได้ นะคะ เกิดขึ้นในช่วง เกือบๆปลายเดือนเนี่ย หลังวันที่สิบแปดไปเลยนะคะ ไพ่เอ่อ เจ็ดเหรียญหัวกลับ ส้มมองแบบนี้ว่าอะไรที่เปิดใหม่ โปรเจกต์หรืองานหรืออะไรที่เปิดใหม่เนี่ย คุณค่อนข้างคาดหวัง นะคะ แล้วคุณคาดหวังไว้ร้อยหนึ่ง ตรงนี้มันไม่ได้การันตีความสำเร็จนะ มันเกี่ยวกับความคาดหวังของคุณ คุณคาดหวังไว้หนึ่งร้อย แต่มันจะได้น้อยกว่าที่คุณคาดหวังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะ ผลงานที่ออกมานะ ไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ในสายตาคนอื่นอาจจะบอกว่า เอ้ย มัน มันดีมากๆแล้วนะคุณ เออ แต่ความคาดหวังคุณน่ะ มันอาจจะมาทำลายความรู้สึกเราเอง เพราะฉะนั้นอยากให้คุณน่ะ ไม่ต้องตั้งความหวังไหม คือทำให้มันดีที่สุดอะ เออ ถ้าตั้งความหวังไว้อะ ตั้งระดับ ตั้งเลเวลไว้มัน มันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยโอเคได้ละ เออ เนาะ ลดความคาดหวังลง ทำให้เต็มที่ นะคะ แล้วมันจะดีกว่า ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ส้มมองว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรใหม่ๆ ให้คุณพิจารณาด้วยความรอบคอบก่อนนะคะ นะ ถึงแม้ว่าจะเลยวันที่ สิบแปด มาแล้วก็ตาม แต่ความรอบคอบยังต้องอยู่ เพราะมันอาจจะมีเกณฑ์ในการที่มีงานออกมาแล้วมันผิดนิดผิดหน่อย มันขาดนิดขาดหน่อยแล้วแบบโอ้เสียดาย น่าจะไปเก็บตรงนี้ให้มันดีกว่านี้ ถ้าชาวมีนมีอะไรที่รู้สึกเอ๊ะ แล้วอยากจะไปเก็บงานก่อนที่จะเปิดเผยในวันที่ สิบแปด ไปเก็บให้ดีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรรั่ว รั่วไหล หมายถึงว่ามันอาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือรู้สึกเสียดายเมื่อไม่ได้ไปแก้ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าช้าๆดีกว่า ช้าๆดีกว่า ไป สรุปไปดูเยอะๆก่อน ที่มันจะก่อนที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือเผยแพร่อะไรออกมานะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ยมองว่าคุณขยันอยู่แล้ว เงินมันไม่ขาดหรอก ต้องบอกแบบนี้นะ เงินมันไม่ขาด นะคะ แต่สิ่งที่ต้องเลี่ยงๆอ่ะ บุคคลที่ควรเลี่ยงนะคะ ก็คือชาวพฤษภนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะกว่าคุณมากๆเนี่ยแหละ บางทีพูดจาเนี่ยน่าเชื่อถือนะ แต่ว่าบางที คือเอาเปรียบคุณ ทำให้คุณกังวลใจในเรื่องเงินและอาจจะเป็นคนใกล้ชิด เป็นญาติญาติหรือคนในครอบครัวได้ มันก็น้ำท่วมปากเนาะบางทีเนาะ นะคะ เออ ในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องเงินกับคนใกล้ชิดนี่ ต้องบอกว่าก็ก็พิจารณาดีๆแล้วกัน อย่าให้เราลำบากเกินไปเนาะนะคะ เก็บเงินเก่ง เก็บเงินเก่งมาก มีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องของสุขภาพของเราหรือคนในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเงินตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ เซฟเงินส่วนนี้ไว้ด้วย มีจะมีเงินใหม่ๆเข้ามานะ ในช่วงหลังวันที่ สิบแปด มี เงินที่รอคอยเงินใหม่ๆ มีเข้ามาแน่นอน นะคะ อันนี้คือพลังงานดีๆ รับพลังงานดีๆไปนะ เงินใหม่ๆ เงินที่รอคอยนะคะ ในเรื่องของเงินเก็บในช่วงปลายเดือนค่ะ อาจจะไม่ได้เท่าที่คุณคิด แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้ขี้เหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำมันดีมากๆ แล้วคนอื่นอาจจะทำไม่ได้เท่าคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองเยอะๆ ขอบคุณตัวเองที่ได้ทำออกไป ดีกว่า นะคะ ขอบคุณตัวเองที่หาเงินก้อนนี้ได้มา ขอบคุณตัวเองที่ได้ทำสิ่งดีๆออกไป ขอบคุณตัวเองเยอะๆค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพก่อน สุขภาพชาวมีนนะ สุขภาพชาวมีนนะคะ ส้มมองว่าชาวมีนน่ะ ขึ้นไพ่ Temperance คุณดูแลสุขภาพตัวเอง สร้างสมดุลให้กับตัวเองค่อนข้างเยอะเลยนะคะ น่าจะเข้าหาธรรมชาติมากขึ้นในเรื่องของการรับประทานอะไรที่มันเป็นพืชผักหรือออร์แกนิก ซึ่งดีค่ะ ทำให้คุณหายไข้หายป่วย Strength เออ ส้มจะบอกว่าขึ้นไพ่เดทคือบางทีทำงานหนักเกิน แล้วมันอาจจะทำให้คุณป่วยได้ นะคะ พอหายดีแล้วก็กลับมาป่วยได้อีกได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเนาะ เนี่ยการทำงานหนัก การทำงานหนักเนาะ ต้องพักบ้าง ถ้าพักแล้วสุขภาพจะดี ถ้าทำงานหนักรัวๆรัวๆเนี่ย ป่วยได้ นะคะ ไปดูแลตัวเองเนาะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนรักคู่ครอง ทะเบียนรถหรือว่า ผู้ชายที่มีความสุขุม คนในเครื่องแบบนะคะ เลขนำโชคได้หนึ่งแปด หนึ่งหกสาม หรือศูนย์ หนึ่งหกสาม หนึ่งแปดหนึ่งหกสาม หรือศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ชาวมีนมาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันค่ะ มีอะไรจะบอก มีอะไรจะแนะนำ ให้กำลังใจ guideline ที่ดีเป็นประโยชน์กับคุณนะ จากนางฟ้านะคะ Heaven's Message นะคะ คุณเนี่ย ชาวมีนเนี่ยคือราศีที่ในช่วงนี้เทวดารักใคร่นะ ซึ่งเทวดามีตัวตนจริงอยู่ในชีวิตคุณด้วย เขาปกป้องคุณ ญาติพี่น้องดีๆก็มี คนใกล้ชิดดีๆก็มีค่ะ เข้าหาคนที่ดีๆกับคุณนะ มีอะไรก็สามารถปรึกษาเขาได้ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องราวเตือนคุณขอให้คุณรับฟังนี่คือสารจากสวรรค์ นะคะ ขอให้คุณรับฟังแล้วมันจะดีกับการงานคุณมากๆเลยแหละ ถ้าเขาเตือนอะไรต้องฟังนะ นะคะ Surrender your battles นะคะ ศึกบางศึกก็ต้องยอมแพ้บ้างเนอะ เออ ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าไปไฟท์ ให้คุณหาความสงบสุขภายในจิตใจเนาะ อืม นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งอะไรกับใคร พัฒนาตัวเอง ทำให้ดีในทุกวัน แข่งกับตัวเองให้แพ้ตัวเองชนะตัวเองนี่แหละดีที่สุด มันเสียเวลาเนาะ ถ้าเกิดเรารับ toxic เข้ามา คนที่อยากแข่งกับเรา นะคะ แล้วมันก็ไม่ ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรที่จะไปแข่ง นะคะ เพราะฉะนั้น ตัด toxic ตรงนี้ไปดีกว่า จะได้มีเวลาโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง Archangel ชามูเอลนะคะ ดูแลสุขภาพ นะ นางฟ้าชามูเอลเขาบอกว่า ขอให้เข้าหาคน การเข้าหาคนดีๆมันทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจดี สุขภาพกายมันก็ดี เพราะฉะนั้นเลือกเข้าหาคนที่เขารักเราปรารถนาดีต่อเรา และรักษาสุขภาพด้วยอย่าทำงานหนักเกินไป ถ้ามีเรื่องสุขภาพใดๆที่รู้สึกเอ๊ะ ไปเช็คดีกว่า นะคะ ในช่วงนี้เนาะนะคะ อย่าโหมงานหนักเกิน ขอบคุณชาวมีนนะคะ ขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ